สวัสดีค่ะทุกทุกท่านสวัสดีนะคะ วันนี้ก็มีแนวทางดีๆมาฝากนะคะ ทุกท่านวันนี้ก็วันอาทิตย์แล้วนะคะ วันหยุดของหลายๆท่านนะคะ วันนี้แอดก็นำแนวทางดีๆมาฝากนะคะของ แนวทางของปู่ขุนหารนะคะ ทุกท่าน ก็วันที่สิบหกนะคะ เดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ทุกท่าน แอดก็นำแนวทางดีๆมาฝากนะคะ ก็มีข้อมูลนะคะทุกท่านของปู่ขุนหารนะคะ ก็ เอามาฝากนะคะ ทุกท่านเห็นข้าวดีนะคะ ทุกท่าน แนวทางก็ข้าวดีนะคะ ทุกท่านงวดที่แล้วนะคะ งวดนี้ก็ไปเจอมาแล้วนะคะ ก็เอามาฝากนะคะ ทุกท่าน อันนี้ก็คือของงวดนะวันที่สิบหกกรกฎาคมนี้นะคะ ทุกท่านแอดก็ได้เขียนให้แล้วนะคะ ก็นำมาฝากนะคะทุกท่าน ก็มาดูแนวทางนะคะของปู่ขุนหารนะคะทุกท่าน ก็สิบหกกรกฎาคมนี้นะคะทุกท่านเด่นนะคะ ก็ถ้า มันเห็นไม่หมดนะคะทุกท่านถ้าไม่เอาลงแบบนี้นะคะ ก็ เจ็ดสามห้านะคะสามตัวก็หก ก็ศูนย์สองนะคะทุกท่านอ่าสองตัวก็มีห้าเจ็ดศูนย์เก้านะคะหนึ่งเก้าด้วยนะคะทุกท่าน เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะแอดก็นำมาฝากนะคะทุกท่าน อ่าต่อไปก็มาดูตำราเรียกทรัพย์นะคะของแท้นะคะทุกท่านตำราเรียกทรัพย์ของแท้นะคะ ก็แอดก็ลงไปให้แล้วนะคะที่ในคลิปช็อตนะคะเมื่อวานนี้แต่ก็มีดีกว่านั้นอีกนะคะก็คือมา อันนี้คือแอดลงไปให้แล้วนะคะ ก็ เหมือนกันนะคะทุกท่าน อันนี้นะคะแอดลงไปให้แล้วนะคะ อันนี้ก็คือมาใหม่นะคะที่มาใหม่ก็ เพิ่มเพิ่มมาตัวเดียวก็คือสี่เก้านะคะทุกท่าน ก็มาหลายงวดแล้วนะคะเพิ่มมาตัวเดียวก็คือสี่เก้านะคะงวดนี้ของวันที่สิบหกกรกฎาคมนี้นะคะทุกท่าน ก็มีอ่า ห้าสามหนึ่งนะคะทุกท่านก็ศูนย์ห้าหนึ่งนะคะก็สองตัวก็เก้าศูนย์นะคะเก้าศูนย์ ในนี้นะคะทุกท่านเก้าศูนย์แล้วก็ศูนย์หนึ่งนะคะก็หกเก้านะคะก็ห้าแปด ก็มีอ่า ห้าเก้าและสี่เก้าด้วยนะคะทุกท่านตรงนี้นะคะก็ทั้งหมดนะคะก็นำมาเป็นแนวทางแบ่งโชคแบ่งลาภให้นะคะเพื่อมีความโชคดีนะคะได้ มีความโชคดีกันบ้างนะคะก็ขอให้ถูกยกช่องนะคะทุกท่าน ก็ดูแล้วนะคะของตำราเรียกทรัพย์นะคะทุกท่าน มาให้แล้วนะคะทุกท่าน ก็ต่อไปนะคะก็มาดูของเป๋าตุงกันนะคะทุกท่าน เป๋าตุงนี้ก็เข้าดีนะคะมาหลายงวดแล้วเช่นกันนะคะทุกท่าน งวดนี้ก็วันที่สิบหกเดือนเจ็ดนี้ก็สี่ห้านะคะสี่ศูนย์ สี่สาม สี่เจ็ดนะคะทุกท่าน ก็แปดห้านะคะแปดศูนย์ แปดสาม แปดเจ็ดนะคะทุกท่าน ก็มีหลักเก้าก็มี อ่าเก้า ห้านะคะเก้าศูนย์นะคะเก้าสาม เก้าเจ็ดด้วยนะคะทุกท่านก็สำหรับเป๋าตุงนะคะก็เข้าดีเหมือนกันนะคะทุกท่าน ของเป๋าตุงนี้นะคะก็ให้ทุกๆท่านนะคะเป็นแนวทางเหมือนเดิมนะคะก็ นำมาฝากนะคะทุกท่าน สำหรับของเป๋าตุงนี้ก็ มีหลักฐานพยานมาให้ดูเช่นกันนะคะทุกท่านก็ ขออภัยด้วยนะคะ อีก อยู่ที่ไหน <coughs> อยู่ตรงนี้เองนะคะทุกท่านเป๋าตุงนะคะ เป๋าตุงของวันที่สิบเจ็ดนะคะกรกฎาคมนี้นะคะทุกท่าน ก็แอดก็ได้เขียนให้แล้วนะคะ อ่ะสุดท้ายนี้เราก็มาดูของอ่า เลข <coughs> ดังกันนะคะซองละแสนนะคะทุกท่านของเซียน ระยองนะคะซองละแสนนะคะทุกท่าน แอดก็ ของแท้แน่นอนนะคะเอามาลงให้แล้วนะคะทุกท่าน ก็อยู่ตรงนี้นะคะเซียนระยองของแท้ซองละแสนนะคะโอนละเวงกันไปทุกๆช่องนะคะเมื่อวานนะคะก็ฟังหาเลขหาหวยหาเบอร์ก็ปวดหัวนะคะกับช่องอที่เขามีแนวทางใหญ่ๆดีๆนะคะทุกท่านก็ช่องเล็กๆอย่างเราก็ติดตามมาให้แล้วนะคะทุกท่านก็ซองละแสนเด่นมาแล้วนะคะทุกท่าน เด่นเก้านะคะวันนี้เด่นเก้าบนล่างนะคะสิบหกกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะก็เด่นมาแล้วนะคะเก้าสาม เก้าห้านะคะอ่ะ สามตัวก็มีศูนย์เก้าสามนะคะส่วนอ่าหก ตัวหก ที่หกตัวนี้ก็เก้าห้าศูนย์อ่าศูนย์เก้าสามนะคะทุกท่านของเซียนระยองนะคะ นำมาเป็นแนวทางให้แล้วนะคะทุกท่าน ตรงนี้นะคะแอดก็นำมาเป็นแนวทางให้ส่วนตรงนี้ก็คือล่างตรงนะคะก็ได้มาอีก อันนึงนะคะเข้าดีหลายงวดเหมือนกันล่างตรงก็มีห้าเก้าหกเจ็ดหกสองหกสามนะคะทุกท่าน ก็ เอามาเป็นแนวทางนะคะแบ่งปันให้กับทุกๆท่านนะคะก็ สำหรับคลิปนี้แอดก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะก็ ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะพี่น้องนะก็ วันนี้ก็ให้สุขสันต์วันอาทิตย์เป็นวันหยุดที่ดีนะคะ Have a nice day นะคะสุขสันต์วันอาทิตย์นะคะทุกท่าน Happy Sunday นะคะก็วันนี้ก็ขอให้มีความสุขทุกทุกท่านนะคะก็ สวัสดีค่ะโชคดีร่ำรวยค่ะ